The Legend of Futian ตอนที่ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า ความกดดันไร้รูปร่าง อาณาจักรมนุษย์พบเขาโดยอ้างว่ามีเส้นทางของจักรพรรดิที่ต้องการให้เขาเข้าร่วมบรรพบุรุษของมนุษย์ เห็นได้ชัดว่าพวกเขาต้องการช่วยเขาในการต่อสู้กับจักรพรรดิตงหวง ข้อเสนอการแต่งงานทำให้เกิดรอยแยกระหว่างกองกำลังระดับจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสองขยายตัว บางทีบรรพบุรุษของมนุษย์และจักรพรรดิตงหวงมีความชัดเจนเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของพวกเขา ข้าขอขอบคุณบรรพบุรุษมนุษย์สำหรับความกตัญญูของเขาอย่างไรก็ตามข้ามีเส้นทางของตัวเองและจะไม่ฝึกฝนภายใต้อาณาจักรมนุษย์ เย่ฟู่เทียนตอบอย่างใจเย็นเขาปฏิเสธอีกฝ่ายโดยตรงเขาจะไปยังอาณาจักรมนุษย์ได้อย่างไร สถานการณ์ปัจจุบันซับซ้อนมากทางออกที่ดีที่สุดสำหรับเขาคือการนิ่งเฉยเขาพยายามเอาชีวิตรอดท่ามกลางรอยแยกและค้นหาเส้นทางของจักรพรรดิถ้าเขาทำผิดไปหนึ่งก้าวทุกอย่างจะล้มเหลว เส้นทางของตัวเองหลังจากได้ยินคำพูดของเย่ฟู่เทียนอีกคนก็ดูถูกเหยียดหยามดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่น่าขำเขาพูดกับเย่ฟู่เทียนว่าเส้นทางสวรรค์พังทลายหลงจากยุคโบราณของเทพเจ้าสิ้นสุดลงทำไมถึงมีจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่เพียงไม่กี่คน เจ้าไร้เดียงสาจริงๆหรือไม่ที่จะคิดว่าเจ้าสามารถค้นหาเส้นทางของจักรพรรดิได้ด้วยตัวเองเส้นทางสวรรค์พังทลายและเส้นทางของจักรพรรดิก็ถูกตัดขาดบรรดาผู้ที่กลายเป็นจักรพรรดิได้พบโอกาสพิเศษนี่เป็นสาเหตุที่การค้นพบแคว้นสุสานของพระเจ้าแสดงถึงการเริ่มต้นยุคใหม่ ความเป็นไปได้นับไม่ถ้วนได้ปรากฏขึ้นแต่จากสิ่งที่เราเห็นในตอนนี้เส้นทางของจักรพรรดิยังคงถูกตัดขาดตอนนี้บรรพบุรุษของมนุษย์สามารถช่วยเจ้าค้นหาเส้นทางของจักรพรรดิได้เจ้าต้องคิดให้รอบคอบอีกคนพูดอย่างสงบด้วยน้ำเสียงหยิ่งยโสทำให้เย่ฟู่เทียนมีโอกาสสูงหากเจ้าพลาดสิ่งนี้เจ้าจะไม่มีโอกาสอีกแล้วเขากล่าว ทำไมบรรพบุรุษของมนุษย์ถึงช่วยเขาค้นหาเส้นทางของจักรพรรดิ หัวใจของเย่ฟู่เทียนสั่นไหวกับคำพูดเหล่านี้แน่นอนว่าไม่ใช่เพราะเขาถูกล่อลวงแต่เป็นเพราะเหตุใดบรรพบุรุษของมนุษย์จึงสามารถช่วยเขาหาเส้นทางของจักรพรรดิได้ นี่หมายความว่าบรรพบุรุษของมนุษย์ควบคุมโอกาสพิเศษบางอย่างหรือไม่ ข้ายังอยากจะลองเส้นทางของจักรพรรดิถูกตัดขาดแต่ยังมีจักรพรรดิอีกหกองค์ในโลกทำไมข้าจะทำไม่ได้เย่ฟู่เทียนได้ตอบกลับอีกคนมองเย่ฟู่เทียนอย่างลึกซึ้งด้วยการเยาะเย้ย เขาเป็นบุคคลโบราณและฝึกฝนมานับไม่ถ้วนจนถึงตอนนี้เขาได้เห็นบุคคลพิเศษมากมายเกินไปไม่มีใครรู้ว่ายุคสมัยที่โกลาหลวุ่นวายในอดีตมีร่างที่เปล่งประกายและมีพรสวรรค์กี่คนแต่จุดจบของพวกเขาเป็นอย่างไร สิ่งที่ดีที่สุดคือการฝึกฝนอย่างโดดเดี่ยวและค้นหาเส้นทางของตัวเอง แต่ยิ่งอายุยืนนานเท่าใดการฝึกฝนยิ่งสูงยิ่งเข้าใจชัดเจนว่าเส้นทางของจักรพรรดิถูกตัดขาดแล้ว เย่ฟู่เทียนยังเด็กมากในยุคนี้เขาอยู่ในกลุ่มที่ไม่ธรรมดาและมีความมั่นใจเป็นอย่างมากหลังจากการฝึกฝนของเขาถึงจุดสูงสุดและอีกหลายปีผ่านไปเขาจะเข้าใจ เขามองที่เย่ฟู่เทียนด้วยสายตาเยาะเย้ยและกล่าวว่าวันหนึ่งเจ้าจะเข้าใจในสิ่งที่เจ้าพลาดไป ด้วยเหตุนี้เขาจึงหันหลังและเริ่มเดินออกจากสถานที่แห่งนี้และหายวับไปจากสายตาของทุกคนอย่างรวดเร็ว เย่ฟู่เทียนมองไปที่ด้านหลังซ้ายและขมวดคิ้วเล็กน้อยผู้ฝึกตนหลายคนของพระราชวังจักรพรรดิเย่มาที่นี่พวกเขาทั้งหมดมองไปที่ร่างที่หายไปในระยะไกลผู้ชายคนนั้นช่างหยิ่งผยองมากใครบางคนบ่น เขาจะต้องเป็นผู้อาวุโสที่แข็งแกร่งเขาดูเหมือนเด็กแต่แน่นอนว่าเขาเป็นคนโบราณและสูงส่งที่ฝึกฝนในอาณาจักรรมนุษย์จนกระทั่งออกมาในยุคนี้ดาบสูงสุดกล่าวบรรพบุรุษของมนุษย์ส่งคนเหล่านี้ออกจากภูเขาและได้ลองก่อนหน้านี้เพื่อทดสอบตรงห่วงทัศนคติของมหาราชกับพันธมิตรการแต่งงานเขากำลังวางแผนอะไรกันแน่ บรรพบุรุษของมนุษย์มีเป้าหมายอะไร เขารู้สึกคลุมเครือว่าการกระทำของบรรพบุรุษมนุษย์มีความหมายลึกซึ้งกว่านั้นแต่พวกเขายังไม่รู้ นอกจากนี้เนื่องจากบรรพบุรุษของมนุษย์สามารถส่งคนมาตามหาข้าได้ ดังนั้นเขาจึงอาจมองหาบุคคลสำคัญอื่นๆในแคว้นศักดิ์สิทธิ์เย่ฟู่เทียนกล่าวอาณาจักรมนุษย์อาจพยายามล้มล้างแคว้นศักดิ์สิทธิ์ นั่นก็เป็นไปได้จริงๆจอมดาบสูงสุดพยักหน้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเขาใช้เส้นทางของจักรพรรดิเป็นเหยื่อล่อจะมีสักกี่คนที่สามารถต้านทานสิ่งล่อใจได้ พระราชวังจักรพรรดิตงหวงไม่ได้ควบคุมกองกำลังของแคว้นศักดิ์สิทธิ์โดยตรงนอกจากพลังที่พวกเขาครอบครองโดยตรงและจวนของอาณาเขตทั้งสิบแปดกองกำลังและผู้ฝึกตนทั้งหมดมีอิสระเช่นเดียวกับที่ข้าอยู่ที่นี่ในวันนี้ นอกจากนี้เนื่องจากบรรพบุรุษของมนุษย์เป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ในสมัยโบราณเขาจึงต้องรู้มากกว่านี้เขามีมรดกตกทอดมามากมายและสิ่งนี้ดึงดูดใจบุคคลชั้นนำมากมายผู้ฝึกตนที่แข็งแกร่งหลายคนอาจถูกชักชวนให้ออกจากแคว้นศักดิ์สิทธิ์ หากเกิดความขัดแย้งขึ้นระหว่างอาณาจักรมนุษย์และแคว้นศักดิ์สิทธิ์โลกลึกลับอาณาจักรอสูรและกองกำลังอื่นๆจะไม่อยู่ที่นั่นเพื่อเก็บเกี่ยวผลประโยชน์หรือเย่ฟู่เทียนถามด้วยเสียงต่ำทำไมบรรพบุรุษของมนุษย์ถึงทำเช่นนี้และเหตุใดจักรพรรดิตงหวงจึงกระทำการครอบงำระหว่างพันธมิตรการแต่งงาน เขาสามารถพูดได้หลายอย่างเพื่อปฏิเสธอาณาจักรมนุษย์แต่เขาเลือกวิธีที่ตรงที่สุดเขาไม่ได้ซ่อนความทุกข์ของเขาเลยและอับอายผู้ที่มาขอแต่งงาน เจ้าต้องมองไปที่อาจารย์ของสุนัขก่อนที่จะตีมันคนที่จักรพรรดิตงหวงอับอายขายหน้าคือบรรพบุรุษของมนุษย์ที่อยู่ด้านหลังลูกศิษย์โดยตรงของเขาตี้ห้าวมาขอแต่งงานเขาไม่มีคุณสมบัติแม้แต่จะเข้าสู่ตำหนักจักรพรรดิตงหวงในฐานะลูกสะใภ้ ไม่รู้ว่าจักรพรรดิตงหวงจะจัดการกับเรื่องนี้อย่างไรท่านดาบสูงสุดกล่าวหากจักรพรรดิตงหวงและบรรพบุรุษของมนุษย์หันเข้าหากันลานลึกลับอาณาจักรอสูรและกองกำลังอื่นๆจะใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้มันไปโดยไม่บอก ในเวลานั้นแคว้นศักดิ์สิทธิ์อาจถูกห้อมล้อมไปด้วยศัตรูโลกลึกลับและอาณาจักรอสูรจะไม่รังเกียจที่แคว้นศักดิ์สิทธิ์เป็นอันดับแรก ดังนั้นข้าจึงไม่เข้าใจเจตนาของจักรพรรดิตงหวงบางทีเขาอาจมีแผนของเขาเอง เย่ฟู่เทียนพยักหน้าสถานการณ์ปัจจุบันเริ่มเข้าใจยากขึ้นหกอาณาจักรจะเป็นอย่างไรในอนาคตสำหรับชะตากรรมห้าร้อยปีของจักรพรรดิจักรพรรดิตงหวงเขาจะเป็นผู้หนึ่งที่จะจบมันในสี่สิบปีหรือไม่ หรือจะเป็นกลุ่มบรรพบุรุษมนุษย์ หากสถานการณ์นี้เลวร้ายลงเรื่อยๆก็เป็นไปได้อย่างแน่นอน หลังจากหยุดชั่วครู่เย่ฟู่เทียนสูดหายใจเข้าลึกๆและพูดว่าเรามีเวลามากขึ้นเรื่อยๆข้ารู้สึกไม่ชัดเจนว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในโลกเราต้องรีบฝึกฝน เส้นทางของจักรพรรดิ เขาจะก้าวเข้าสู่ขั้นจักรพรรดิได้เร็วกว่านี้ได้อย่างไร เขาทำได้เพียงเข้าสู่ขั้นจักรพรรดิเพื่อต่อสู้กับหกอาณาจักรอย่างแท้จริงตอนนี้เขาเป็นเพียงตัวหมากรุกจักรพรรดิทั้งหกไม่เคารพเขาอย่างแท้จริง ทุกคนพยักหน้าแสดงว่าพวกเขาเห็นด้วยกับคำพูดของเย่ฟู่เทียนพวกเขาก็มีความรู้สึกนี้เช่นกันกระแสน้ำแห่งความมืดไหลผ่านอาณาจักรทั้งหกในขณะนี้และพายุรุนแรงอาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ ไปฝึกฝนกันเถอะผู้ที่ผ่านความทุกข์ทรมานของพระเจ้าครั้งที่สองของเส้นทางอันยิ่งใหญ่จะต้องเข้าสู่ขั้นใกล้เคียงเทพโดยเร็วที่สุดในขณะที่ผู้ที่ผ่านความทุกข์ยากสักครั้งแรกควรผ่านครั้งที่สองโดยเร็วที่สุดเย่ฟู่เทียนกล่าว เขาวางความคิดอื่นๆไว้สำหรับตอนนี้สำหรับพวกเขาในตอนนี้พวกเขาทำได้เพียงไม่เปลี่ยนแปลงเพื่อตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงมีเพียงการฝึกฝนเท่านั้นที่สามารถปรับปรุงระดับของพระราชวังจักรพรรดิเย่ ครับท่านเจ้าสำนักผู้ฝึกตนที่แข็งแกร่งทุกคนโค้งคำนับและออกจากสถานที่แห่งนี้มุ่งหน้าไปยังการฝึกฝน เย่ฟู่เทียนมองไปในระยะไกลและสูดหายใจเข้าลึกๆเขารู้สึกถึงแรงกดดันที่ไร้ค่ายกลความกดดันจากอาณาจักรรอบนอกด้วยสถานการณ์ปัจจุบันความประมาทอาจถึงแก่ชีวิตได้ในฐานะที่เป็นตัวหมากรุกเขาอาจถูกทอดทิ้งเมื่อใดก็ได้เช่นกัน เย่ฟู่เทียนไม่หยิ่งพอที่จะคิดว่าความสัมพันธ์ของเขากับจักรพรรดิอสูรและจักรพรรดิแห่งความมืดนั้นมั่นคงมาก่อ The Legend of Futian ตอนที่ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ การสังหารมาถึง เป็นปีที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบ ของปฏิทินแคว้นศักดิ์สิทธิ์แคว้นสุสานของพระเจ้าได้ผ่านการสะสมของเวลาหลังจากผ่านความวุ่นวายมาสู่ความสงบนับครั้งไม่ถ้วนบุคคลพิเศษมากมายก็ปรากฏตัวขึ้นประชากรของสถานที่นั้นก็มากเช่นกัน ผู้ฝึกตนจากทั่วทุกมุมโลกมาที่นี่อย่างรากและแข็งแกร่งขึ้นมีการจัดตั้งกองกำลังมากขึ้นที่นี่ ในแง่ของระดับโดยรวมแคว้นสุสานของพระเจ้านี้แข็งแกร่งกว่าอาณาจักรใดๆในเจ็ดอาณาจักรแน่นอนว่าแคว้นนี้เองได้รับพลังจากกองกำลังของอาณาจักรดั้งเดิมที่ย้ายจากอาณาจักรทั้งเจ็ด นอกจากนี้ยังมีปรากฏการณ์ที่น่าสนใจในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาผู้ฝึกตนจากอาณาจักรดั้งเดิมส่วนใหญ่รวมตัวกันในดินแดนที่พระราชวังจักรพรรดิเย่ครอบคลุมพวกเขาประจำการอยู่ที่นั่นราวกับเห็นพระราชวังเย่เป็นศูนย์กลางโดยตกลงโดยปริยายว่าพระราชวังเย่เป็นตัวแทนของกองกำลังของอาณาจักรดั้งเดิม แน่นอนว่าพวกเขาส่วนใหญ่มาที่แคว้นสุสานเพื่อฝึกฝนผ่านช่องว่างที่สร้างขึ้นโดยพระราชวังเย่จักรพรรดิ ดังนั้นพวกเขาจึงรู้สึกใกล้ชิดกับพระราชวังจักรพรรดิเย่และมองว่าเป็นสถานที่ที่พวกเขาเคารพนับถือ นอกจากนี้เหล่าศิษย์ที่เคยเรียนที่สำนักอนัสวรรค์ก็ค่อยๆเติบโตเต็มที่และแข็งแกร่งขึ้นพวกเขามีอำนาจอันยิ่งใหญ่ในหมู่ผู้ฝึกตนอาณาจักรดั้งเดิมในโลกภายนอกยิ่งสำหรับผู้ที่มาจากพระราชวังพระราชวังจักรพรรดิซีเวย สำหรับกองกำลังที่อยู่นอกขอบเขตดั้งเดิมพวกเขากำลังพัฒนาอย่างไม่หยุดหย่อนเช่นกันพวกเขาข้ามผ่านขอบเขตการฝึกฝนและโลกสุสานพัฒนาความสามารถของพวกเขาในขณะที่รักษาความสงบสัมพัทธ์ไม่มีความขัดแย้งขนาดใหญ่ประทุขึ้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามยังมีบางอย่างที่ทำให้เกิดความโกลาหลมันคือกระแสน้ำอันมืดมิดของทั้งเจ็ดอาณาจักร เหตุการณ์นี้ยังคงเกี่ยวข้องกับพันธมิตรการแต่งงานเมื่อไม่กี่ปีก่อนหลังจากที่อาณาจักรมนุษย์ถูกปฏิเสธและอับอายความสัมพันธ์ของพวกเขากับแคว้นศักดิ์สิทธิ์ก็แย่ลงไปอีกไม่นานหลังจากเหตุการณ์นั้นอาณาจักรมนุษย์เชิญบุคคลชั้นนำของเจ็ดอาณาจักรเข้าร่วมการชกใน อาณาจักรมนุษย์ มีการคาดเดามากมายเกี่ยวกับการซ้อมครั้งนี้ประชาชนทั่วไปไม่คุ้นเคยกับมันแต่ตามข่าวลืออาณาจักรมนุษย์ต้องการเอาชนะบุคคลที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกซึ่งรวมถึงบุคคลชั้นนำของแคว้นศักดิ์สิทธิ์ด้วย เห็นได้ชัดว่าผู้ฝึกตนที่แข็งแกร่งหลายคนจากไปแล้วรวมทั้งผู้มีชื่อเสียงจากแคว้นศักดิ์สิทธิ์ที่ไปอย่างลับๆสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นที่นั่นไม่มีใครรู้ พระราชวังจักรพรรดิเย่ไม่ได้เข้าร่วม ผู้ฝึกตนที่แข็งแกร่งของอาณาจักรมนุษย์ได้ไปเชิญเย่ฟู่เทียนเป็นการส่วนตัวเพื่อฝึกฝนในอาณาจักรมนุษย์และเรียนรู้จากบรรพบุรุษของมนุษย์แต่เย่ฟู่เทียนปฏิเสธเขานี่หมายความว่าเขาพลาดโอกาสที่จะได้ใกล้ชิดกับอาณาจักรมนุษย์ ในเวลานี้รัศมีลึกลับแต่แข็งแกร่งปกคลุมดินแดนภายในพระราชวังจักรพรรดิเย่พระราชวังจักรพรรดิเย่อันกว้างใหญ่นี้เปรียบเสมือนพระราชวังระดับจักรพรรดิที่แท้จริงมันช่างงดงามยิ่งนักและน้ำหนักที่ไร้รูปร่างที่เต็มท้องฟ้าเบื้องบนนั้นราวกับพลังของจักรพรรดิ บุคคลชั้นนำจำนวนมากได้รวมตัวกันภายในพระราชวังจักรพรรดิเย่บุคคลผู้แข็งแกร่งหลายคนได้ผ่านความทุกข์ทรมานอันศักดิ์สิทธิ์ของเส้นทางอันยิ่งใหญ่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนื่องจากผู้คนจำนวนมากมีความก้าวหน้าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ หลังจากพายุครั้งก่อนเย่ฟู่เทียนได้สั่งให้ผู้ฝึกตนที่แข็งแกร่งของพระราชวังจักรพรรดิเย่ฝึกฝนอย่างสงบสุขและพัฒนาตนเองบุคคลที่แข็งแกร่งงอของพระราชวังจักรพรรดิเย่ทั้งหมดปฏิบัติตามคำสั่งของเย่ฟู่เทียนและทำงานอย่างหนักในการฝึกฝนพยายามอย่างเต็มที่เพื่อไปถึงระดับอื่นก่อนที่การเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงจะเกิดขึ้นด้วยวิธีนี้พวกเขาสามารถตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงได้ ด้วยสภาพแวดล้อมการฝึกฝนเช่นนี้เช่นเดียวกับยาเม็ดเทคนิคศักดิ์สิทธิ์ต่างๆและทรัพยากรการฝึกฝนอื่นๆความสามารถของพวกเขาก็พัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็ว เย่ฟู่เทียนนั่งอยู่ในลานฝึกหัดที่จุดสูงสุดของพระราชวังเย่จักรพรรดิแสงศักดิ์สิทธิ์ล้อมรอบเขาด้วยร่างกายของเขาเป็นแกนกลางแสงสีเขียวจากสวรรค์ได้ห่อหุ้มโลกอันไร้ขอบเขตมันไปถึงท้องฟ้าตามกำแพงศักดิ์ผ่านค่ายกลและขยายและล้อมรอบพระราชวังจักรพรรดิเย่อันกว้างใหญ่ ตอนนี้พระราชวังเย่ทั้งหมดอยู่ภายใต้การห่อหุ้มเจตจำนงอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาโดยธรรมชาติแล้วดินแดนแห่งนี้ยังอยู่ภายใต้เจตจำนงแห่งวิถีอันยิ่งใหญ่ของเขาด้วยมันเหมือนกับโลกใบเล็กของเขา ภายใต้เจตจำนงอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาเขาสามารถมองเห็นผู้ฝึกตนทั้งหมดได้เขาสามารถมองเห็นสถานะการฝึกฝนของศิษย์พี่กูตงหลิวสุดยอดดาบจักรพรรดิฝางชุนและเซียชิงหยวนได้อย่างง่ายดาย พวกเขาทั้งหมดรู้เรื่องนี้และไม่สนใจว่าเย่ฟู่เทียนกำลังเฝ้าดูพวกเขาอยู่เมื่อพวกเขาประสบปัญหาในการฝึกฝนพวกเขาจะสื่อสารโดยตรงกับเย่ฟู่เทียนเช่นนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งฝางชุนและคนอื่นๆมักจะพูดคุยกันโดยตรงเกี่ยวกับการฝึกฝน ครับทันใดนั้นร่างหนึ่งก็ยืนขึ้นในจุดฝึกฝนของพระราชวังจักรพรรดิเย่และมองขึ้นไปบนท้องฟ้าร่างของเขาล้อเลียนและเต็มไปด้วยพลังที่ก้าวร้าวเขาเรียกตรงขึ้นไปบนฟ้า มีคลื่นพลังที่รุนแรงในห้องโถงใหญ่มันรวมตัวกันเป็นใบหน้าลวงตานั่นคือใบหน้าของเย่ฟู่เทียน เกิดอะไรขึ้นเสียงออกมาจากภาพลวงตานั้นมันเป็นร่างของเย่ฟู่เทียนแต่ตัวตนที่แท้จริงของเขายังคงฝึกฝนอย่างโดดเดี่ยวร่างลวงนี้เกิดขึ้นจากเจตจำนงของเขาเท่านั้น ข้าเพิ่งเข้าใจเศษเสี้ยวของพลังแห่งเทพมังกรจากศพของเทพเจ้ามังกรหลังจากรวมมันเข้ากับเจตจำนงของเทพการต่อสู้แล้วข้าก็จะสามารถฝ่าฟันไปได้อยากลองไหมโตเจ้าพูดอย่างตื่นเต้นเล็กน้อยเย่ฟู่เทียนเคยแลกเปลี่ยนศพของเทพมังกรกับเซียชิงหยวนส่วนใหญ่เป็นการช่วยให้ตระกูลอสูรฝึกฝนโดยเฉพาะตระกูลมังกร โตเจ้าได้เข้าใจเศษเสี้ยวของพลังแห่งเทพมังกรด้วย ก็ได้ภาพลวงตาบนท้องฟ้าตอบร่างของโตเจ้าพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าทันทีร่างกายของเขากลายเป็นยักษ์ราวกับเทพเจ้าสงครามอัครสงครามที่น่าสะพรึงกลัวพร้อมแสงศักดิ์สิทธิ์ปรากฏขึ้นระหว่างคิ้วของงอเขาสัญลักษณ์จำนวนนับไม่ถ้วนของคำว่าสงครามลอยอยู่บนท้องฟ้าและเจตจำนงอันยิ่งใหญ่ของสงครามก็ประทุออกมา ในชั่วพริบตาดินแดนอันกว้างใหญ่ก็เต็มไปด้วยออร่าที่วุ่นวายอย่างยิ่งพลังการต่อสู้นั้นตกตะลึง ในพระราชวังอิมพีเรียนผู้จ้ำผู้จั้นคำจนมากในระยะไกลรู้สึกว่าเจตจำนงอันแรงกล้าที่พุ่งเข้าไปในก้อนเมฆและทุกคนมองข้ามพวกเขาเห็นออร่าของสงครามพุ่งขึ้นและร่างที่เหมือนเทพเจ้าสงครามก็ลุกขึ้นเล็งอย่างสังหารไปในท้องฟ้า มันคือโตเจ้าเขาได้ผ่านความทุกข์ทรมานของพระเจ้าครั้งแรกของเส้นทางอันยิ่งใหญ่มานับไม่ถ้วนเมื่อหลายปีก่อน ออร่าที่แข็งแกร่งเช่นนี้ความสามารถของโตเจ้าเริ่มน่ากลัวขึ้นในปัจจุบันข้าก็ต้องฝึกฝนอย่างหนักเช่นกันใครบางคนกระซิบหัวใจของพวกเขาสั่นไหวทุกวันนี้ความสามารถของผู้ฝึกตนในวังเย่จักรพรรดิเริ่มน่ากลัวมากขึ้นเรื่อยๆถ้าพวกเขาไม่ทำงานหนักในการฝึกฝนพวกเขาจะถูกทิ้งไว้ในผงคลี เปิดโตเจ้าคำรามเขาแปลงร่างเป็นเทพสงครามและเจตจำนงในการทำสงครามของเขายังคงถูกผลักดันให้ถึงขีดสุดเขาพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าและความตั้งใจต่อสู้เต็มไปในอากาศทันทีเทพสงครามกำลังจะทำลายความว่างเปล่า แต่ในขณะนั้นร่างลวงตาบนท้องฟ้าก็เหยียบเท้าของเขาทำให้โลกฟ้าร้องมันเหยียบตรงไปที่ร่างของเทพสงครามและเทพสงครามที่ก้าวร้าวที่ยิงขึ้นไปบนท้องฟ้าก็ตกลงมาเร็วยิ่งขึ้นมันถูกเหยียบและบังคับลงโดยตรง บูมมีการบูมขนาดใหญ่และอาคารบางหลังพังทลายลงหัวใจของใครหลายคนบีบรัดแน่นพวกเขาทั้งหมดคร่ำครวญถึงเทพสงครามที่หายตัวไป เศร้ามาก เขาอวดดีมีคนบ่นก่อนจะหันกลับมาฝึกฝนอีกครั้ง เขาอวดดีจริงๆอีกคนพูดโตเจ้าสามารถดวลกับใครก็ได้แล้วทำไมเขาต้องไปเพื่อเย่ฟู่เทียน เขาไม่ได้ขอเหรอ เขาไม่รู้ระดับของเขาหลังจากผ่านความทุกข์ทรมานอันศักดิ์สิทธิ์ของเส้นทางอันยิ่งใหญ่หรือไม่ อินทรีน้อยเจ้าสามารถต่อสู้กับโตเจ้าได้เมื่อเจ้ามีเวลาเสียงของเย่ฟู่เทียนกล่าวในความว่างเปล่า ตกลงสมณะอินทรีบินมาจากที่ไหนสักแห่งเขาแปลงร่างเป็นนกยักษ์และพุ่งตรงไปทางโตเจ้าไม่นานก็มีเสียงโห่ร้องอย่างเจ็บปวดดังสนั่นอาจมีคนวิงวอนว่าข้าขอโทษอย่างคลุมเครือ เย่ฟู่เทียนเห็นทั้งหมดนี้เขาลืมตาขึ้นแล้วมองขึ้นไปบนท้องฟ้าขั้นของเขาแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆแต่เขาก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆที่จับต้องได้ความยากลำบากของพระเจ้าครั้งที่สามยังไม่มา แต่ในความเป็นจริงการฝึกฝนของเขาในตอนนี้นั้นเทียบไม่ได้เลยกับที่เคยเป็นมาเขารู้สึกว่าเขาแข็งแกร่งขึ้นมาก เขาจะไปถึงขั้นใกล้เคียงเทพหรือไม่ เย่ฟู่เทียนยังนึกถึงขั้นที่อยู่ใกล้พระเจ้าว่าเป็นขั้นประเภทไหนเดิมทีมันเป็นระนาบแห่งความว่างเปล่าเป็นที่รู้กันว่าเป็นเส้นทางที่พวกเขาต้องข้ามเพื่อเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่และเป็นประตูสุดท้ายที่พวกเขาจะต้องผ่านเข้าไป อย่างไรก็ตามการฝึกฝนของเขานั้นแตกต่างจากคนอื่นๆเขายังคงติดอยู่ที่จุดสุดยอดของขั้นเหรินหวงในปัจจุบันแม้ว่าเขาจะผ่านความทุกข์ยากจากสวรรค์มาแล้วสองครั้งเขาก็ยังไม่ได้เป็นผู้ฝึกตนความทุกข์ยากเหมือนคนอื่นๆความทุกข์ยากของเขาแตกต่างจากคนอื่นๆนี่คือเหตุผลที่เย่ฟู่เทียนคิดและสงสัยเล็กน้อย โตเจ้าร้องขอความเมตตาเจ้าจะไม่ปล่อยให้อินทรีน้อยปล่อยเขาเหรอหวาเจียวี่กล่าวด้วยรอยยิ้มขณะที่เธอเดินไป ผู้ชายคนนั้นสมควรถูกทุบตีอินทรีตัวน้อยสามารถจุดประกายความกระหายเลือดและให้แรงจูงใจแก่เขาได้เย่ฟู่เทียนกล่าวพร้อมกับหัวเราะเขาหมุนรอบโตเจ้าโดยเจตนาเพื่อรบกวนการฝึกฝนของเขา เขาสมควรได้รับมันจริงๆเจ้าผิดหวังกับการฝึกฝนและเขารบกวนเจ้าหวาเจียวี่กล่าวอย่างไรก็ตามเจ้าไม่ควรใจร้อนเกินไปการฝึกฝนไม่ประสบความสำเร็จในทันทีแทนที่จะต้องใช้เวลาเมื่อเจ้าเข้าใจขั้นมากพอ เจ้าจะทำลายกำแพงลงอย่างเป็นธรรมชาติแค่การฝึกฝนของเจ้านั้นพิเศษดังนั้นกำแพงของเจ้าจึงสูงกว่าคนอื่นๆแต่ความสามารถของเจ้าก็แข็งแกร่งขึ้นเช่นกัน ใน ใช่ เย่ฟู่เทียนพยักหน้าการคิดมากโดยไม่เข้าใจย่อมไร้ความหมายอย่างแท้จริง ทำสิ่งที่เจ้าสามารถทำได้สุดความสามารถของเจ้าและสิ่งที่จะเกิดขึ้นจะเกิดขึ้นตามธรรมชาติในเวลาที่เหมาะสม หวาเจียวี่กล่าวต่อ ข้าเข้าใจ เย่ฟู่เทียนพยักหน้าและฝึกฝนต่อไปเขาเข้าสู่สภาวะของโฟกัสที่สมบูรณ์ทันทีที่เขาเริ่มฝึกฝนเขาได้ละทิ้งความคิดอื่นๆทั้งหมดและเข้าสู่โลกของเขาเพื่อดูตัวตนที่แท้จริงของเขาอย่างชัดเจน เวลาผ่านไปโดยไม่รู้ตัวเย่ฟู่เทียนหมกมุ่นอยู่กับการฝึกฝนของเขาเอง ในวันนั้นผู้คนจำนวนมากในดินแดนที่ควบคุมโดยพระราชวังจักรพรรดิเย่มองขึ้นไปบนฟ้ามีออร่าที่น่าตกใจอยู่ในความว่างเปล่าพวกเขาทั้งหมดมองขึ้นไปบนท้องฟ้าและเห็นกลุ่มผู้ฝึกตนที่แข็งแกร่งลงมาจากฟากฟ้าเห็นได้ชัดว่ากลุ่มนี้มาจากหลายฝ่ายแต่รัศมีของทุกฝ่ายก็น่ากลัวถึงขีดสุด พวกเขาเป็นใครหัวใจของผู้ฝึกตนล้วนแต่แข่งกันรัศมีเหล่านี้น่ากลัวอย่างยิ่งโดยเฉพาะที่ด้านหน้าเช่นเดียวกับพระเจ้าสายตาของพวกเขากวาดไปทั่วพื้นดินด้วยความรังเกียจราวกับว่าพวกเขากำลังดูมด สายตาเหล่านั้นทำให้ผู้ฝึกตนหลายคนรู้สึกไม่สบายใจอย่างยิ่งที่จริงแล้วบางคนถึงกับรู้สึกถึงอันตรายด้วยซ้ำก่อนที่พวกเขาจะทันโต้ตอบสายฟ้าสีทองแห่งการทำลายล้างก็ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้ามันเดินทางข้ามท้องฟ้าสูงซึ่งมีเจตนาที่จะทำลายล้างอย่างไม่น่าเชื่อ จากนั้นหนึ่งในร่างที่แข็งแกร่งชี้ลงด้วยนิ้วสายฟ้าสีทองที่ทำลายล้างได้กวาดล้างทันทีอย่างสังหารราวกับว่ามันหมายถึงการทำลายโลกหลายคนตกตะลึงในทันทีและรีบวิ่งไปทางไกลอยากจะหนี แต่สายฟ้าสีทองแห่งการทำลายล้างนั้นดูเหมือนจะมีพลังศักดิ์สิทธิ์ผู้ฝึกตนทุกคนที่มันโดนจะกลายเป็นฝุ่นทันทีพวกเขาไม่สามารถต้านทานได้เลยและตายอย่างน่าสลดใจภายใต้สายฟ้าสีทอง พื้นดินแยกออกจากกันและรอยแตกที่น่าสะพรึงกลัวก็เปิดออกสายฟ้าสีทองยังคงแผ่ออกไปในระยะไกลราวกับว่าพื้นดินแตกออกเป็นชิ้นๆผู้ฝึกตนในพื้นที่อันกว้างใหญ่นี้เริ่มหลบหนีอย่างบ้าคลั่งรัศมีการทำลายล้างบนท้องฟ้าเหนือศีรษะยังคงอยู่ที่นั่นและพวกเขาทั้งหมดรู้สึกถึงเจตนาที่เป็นอันตราย คนเหล่านี้มาโดยมีจิตสังหาร วิ่ง แจ้งวังจักรพรรดิเย่มีคนตะโกนดูเหมือนพวกเขาต้องการขอความช่วยเหลือจากเจ้าวังเย่แต่ทันทีที่เขาพูดจบสายฟ้าสีทองก็พุ่งเข้าใส่ร่างกายของเขาทั้งร่างของเขาหายไปภายใต้สายฟ้าสีทองและจิตวิญญาณของเขาก็กระจัดกระจายเขาไม่เหลือแม้แต่ศพ กลุ่มผู้ฝึกตนมองไปที่พระราชวังจักรพรรดิเย่ในระยะไกลและดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความรังเกียจพร้อมกับรัศมีการสังหาร แจ้งสำนักพระราชวังเย่ ไม่มีการรีบร้อนพวกเขามาเพื่อทำลายพระราชวังจักรพรรดิเย่ทุกอย่างจะจบลงในวันนี้ พระราชวังจักรพรรดิเย่และส่วนเซี่ยวซีเหวยจะกลายเป็นประวัติศาสตร์ นี่ไม่ใช่ยุคของเย่ฟู่เทียนเขาไม่เคยมียุคสมัยเขาเป็นเพียงรุ่นน้องที่มีความสามารถที่ล้มลงก่อนที่เขาจะลุกขึ้นได้เต็มที่ แล้วถ้าเขามีความสามารถมากล่ะเขาสามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้บ้าง พวกเขามาวันนี้เป็นตัวแทนของเทพเจ้าแห่งความตาย บูม ฝ่ามือขนาดใหญ่นับไม่ถ้วนตกลงมาจากท้องฟ้าไม่มีสิ่งใดรอดชีวิตในเส้นทางของพวกเขาทุกคนถูกฆ่าตายทันทีภายใต้การโจมตีของฝ่ามือและรอยบุบขนาดใหญ่จากฝ่ามือก็ปรากฏบนพื้น ทุกคนต่างวิ่งหนีอย่างบ้าคลั่งแต่เมื่อภัยพิบัติมาถึงพวกเขาทำได้เพียงอธิษฐานพายุทำลายล้างยังคงโปรยปรายลงมาราวกับผู้เกี่ยวมาถึงแผ่นดินนี้ ใครเป็นคนสร้างความเสียหายที่นี่แสงศักดิ์สิทธิ์ที่สวยงามของเส้นทางอันยิ่งใหญ่ไหลเข้ามาจากระยะไกลเป็นผู้ฝึกตนของพระราชวังจักรพรรดิสัวที่รีบวิ่งเข้ามาพวกเขาเคยเข้าร่วมพระราชวังซีเหวยมาก่อน และตอนนี้หลายคนมาถึงจุดสูงสุดของขั้นเหรินหวงแล้วหัวใจของพวกเขาสั่นสะท้านหลังจากรู้สึกถึงเจตนาทำลายล้างเช่นกันคนเหล่านี้น่ากลัวมากแต่พวกเขาต้องมาหยุดพวกเขาแน่นอนว่าพวกเขาได้แจ้งไปยังพระราชวังจักรพรรดิเย่ ด้วย ทันทีที่พวกเขาพูดจบหมู่เทพแห่งการทำลายล้างก็ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าจากนั้นเจตนาดาบที่ดูหมิ่นเหยียดหามก็ตกลงมาทำให้เกิดเสียงแทงไม่รู้จบพวกเขาไม่มีเวลาแม้แต่จะตะโกนออกมาด้วยความเจ็บปวดก่อนที่จะตายอย่างอนาถภายใต้การโจมตีพวกเขาไม่สามารถแม้แต่จะนึกถึงการต่อต้าน ตอนนี้ที่แห่งนี้เป็นเหมือนนรกบนดินไม่มีใครรู้ว่ามีผู้ฝึกตนกี่คนเสียชีวิตในทันทีการนองเลือดที่โหดร้ายและเลือดเย็นนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบนแคว้นล้ำค่ามาหลายปีแล้วแต่มันเกิดขึ้นที่นี่ในวันนี้ ใน หลายคนรู้สึกสิ้นหวังพวกเขาไม่สามารถแม้แต่จะหนีไปได้แต่ดูเหมือนว่าผู้ฝึกตนที่แข็งแกร่งจะไม่สนใจชีวิตของพวกเขาการฆาตกรรมเกิดขึ้นเพียงลำพังเท่านั้น พวกเขาเดินทางตรงข้ามท้องฟ้าทุกที่ที่พวกเขาผ่านไปผู้คนนับไม่ถ้วนกลายเป็นฝุ่นผงเป้าหมายของพวกเขาคือพระราชวังจักรพรรดิเย่ บุคคลชั้นนำเหล่านี้มาเพื่อพระราชวังจักรพรรดิเย่เพื่อทำลายพระราชวังจักรพรรดิเย่